มาครับ มาใส่ ตัวเดี๋ยวเที่ยงมาอย่างครับ นี่ครับเนี่ย โครงไก่ครับ โครงไก่ใส่ไปหนึ่งโครง แล้วก็หมูบดสักนิดคาวๆใหม่ๆ ยัดไปในโครงไก่นะพี่น้อง เดี๋ยวมันสิฟุ้งออกไปมันสิมาหาเล่มกินข้างๆจะให้มันเข่าครับ แล้วก็เนี้ยปลาช่อนสักหน่อย สักสองตอน เดี๋ยวมันก็จะไต่น้ำแนมน้ำแนมเข้ามาตรงนี้ครับผม แล้วมันจะไต่ไต่ไต่น้ำแนมน้ำแนมแล้วก็มืนบืนคาราดมาตกต้อมลงตรงนี้ครับเดี๋ยวเต็มครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันครับตอนเที่ยง ใส่บนไม้ใส่ครับ มันออก มันเสมอครับ ใส่ให้มันจมครับผม <coughs> อย่าให้มันลอยเด้อพี่น้อง ลอยแล้วมันหลอดเขาล่างครับ มันสิไปกินข้างล่างของเรา เดี๋ยวเสียวมาใส่นี่นะครับ ตัวหันบ่อยากมีแล้ว มีแต่ตัวใหญ่ ใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับบางเก้า ก็ก่อน สองอันพุ่นมีเงียอยู่ครับนี่ใช่ไปนี่แหละครับเนี่ย กอหญ้า บางนี้มันเข้าดีครับ มันนี่มันอยู่ไร มันมีกอหญ้า ใส่ไปหันครับจะน้ำขันขอนมาใส่คือเข้าไหลแบบเนี้ย รุ่นน้อยมันก็หลายเด้รุ่นเท่านิ้วก้อย เดี๋ยวเที่ยงๆค่อยมาลุ้นกันครับผมมื้อนี้สิไปใส่เบ็ดพี่น้อง ว่าสิได้หลายปานใดอยู่ในหันก็หลายแล้วล่ะ40-50โตแล้ว นี่มันสิจัดเบ็ดไปจัก100คันพี่น้อง100กว่าพุ่นล่ะ สิไปใส่ตั้งแต่บ่าย 2เลย นะครับไปมาลุ้นกันพี่น้องไปเฮ็ดปลาไทยซอยบ่าวแมนกัน สวัสดีครับพี่น้องมามื้อนี้ผมมาหยังพามาหยัง มายามกระปูครับ มันใส่ไว้มันรุ่นเบิ่งมันสิถืกบ่ บ่ต้องสอนยากพี่น้อง
ไอ้ตัวกล้วยไปเลี้ยงก็แบบ
ต้องสอนยากครับบ่ต้องสอนยาก เอาบ่หลายปานใดวะ
สี่ปูใหญ่
ก็มีแต่ตัวใหญ่ๆเท่าละบาดนี้
ต้นเกินนี่ตัวใหญ่เลยไปยังน่ะ โอ้หวก หวก
โอ้มันกัด
หวก
โอ้หนีบขาด
สี่หวก แปดซ่องตัวนี้
ครับ
2 4 6โอ้6ซ่อง2 4 6
นี่ครับ
6ซ่อง นั่น
ตัวใหญ่เอาไปอยู่บ่วะ
เอาไปยังไปปล่อยไว้เป็นพัน เอาไปปล่อยไว้สาเป็นพัน นี่ก็ลงไปก็ เอาไว้เพชรห้ามพันตัวนี้
เนี่ย
บ่กิน เบิดเอาแม่นไปแล้วก็เบิดนอเบิดแนวทันตัว
มืดแล้ว
บ่แม่นไปแล้ว
เดี๋ยวปล่อยไว้ ปล่อยไว้ครับพี่น้องตัวใหญ่ ว่านนี่ก็มาเดี๋ยวบ่ได้ถ่าย ลืม ว่านนี่หลายตัวคือกัน โอ้ต้องเย็บก่อนบัดทีนี้
กัดนึงว่า
ขาดเลยว่านยังบ่ทันขาดเลยอันนี้ ขาดอันปุ่น ยางขาดไม่ยังเอายางเส้นเอามัดไป
เชื่อไหม
<laughs> เจ็ดตัว โอ้ยใส่เบ็ดได้มี3ตัว
กุ้งบ่มีบ่เห็นกุ้ง
บ่มีกุ้ง มี 3 ตัวพี่น้อง
มันบ่กินหนู มันบ่กินหนู บ่กินหนูมากกุ้ง
จ้ะ3ตัวครับ
กุ้งมันบ่กินหนู
เมื่อวานนี่ผมบ่ได้ถ่าย ว่านได้หลายตัวกว่านี้ เอาหมูใส่พี่น้อง เนื้อหมู เอ็นกระดูกหมูนี่แหละใส่ เขาเสื้อ ไม่ต้องได้สอนยากครับ กิน พรุ่งนี้ปูงามๆหมดแล้วบ่ ไป เว้ย
เดี๋ยวไป แล้วก็เข้าหู้ เฮ็ด นอเฮ็ดแนวปีหน้า แรงมากท่านบ่ลงไปบ่เข้ารอบตะโซรอบตะโซตะโซไป เราดักทางแล้วเอาไปเฮ็ด
ปนเบิด
นั่นเบิดแล้วตะโซ <laughs> ขายเบิดแล้ว
หน้าดวง
สองขายแล้ว
เดี๋ยวหยิบก่อน อันนี้หยิบก่อน นี่ครับ ลุ้นกันต่อไป เมื่อวานมันก็มีปลาดุกเขาอยู่เด้ วันนี้มันคือเขา มันบ่อนอยู่เด้เมื่อวานบุ๊บบิ๊บบุ๊บบิ๊บอยู่
มันบ่หลายแล้วครับหลายครับ
มันสิหวกเลย พี่น้องมาลุ้นเบิ่งอีกอันนึงครับนี่ อันนึงใส่ไปนี่ อันนี้สิมีบ่ โอ้อันนี้ตัวงามไหลอยู่ เห็นอยู่ หูมันอยู่นี่ โอ้ยรอดออกเบิด โอ้มันรอดออกเบิด ยกขึ้นตกต้มเตรียมต้มเตรียมลงสองตัวซะ โอ้ยมันรอดออกไปนอนนี่เนาะ
ไม่ยกคนบ่เห็นหม่องออกดอก มันกัดได้มันก็บ่ออกหรอกแต่ว่ามัน โอ้อัน กัดได้มันก็บ่ฮู้จักออกดอกมันกัดหาป้องออกซื่อๆ แล้วลงน้ำไปก็
สามตัวครับผม ตัวที่ใส่เบ็ดได้สามตัวครับ ต้องหนีบก่อนครับมันหนีบขาด เนาะ ว่าเนี่ยผมได้หลายตัวเลยครับพี่น้อง ว่าเนี่ยได้10บ่แม่น20กว่าตัวนะครับผมมาใส่ยามเช้า ผมเอามาลองใส่เบิ่ง เราเขาว่าน่ะผมไม่ได้ถ่ายคลิปครับ ต้องหยิบก่อนครับ ใส่ไหม น้ำห้วยที่ผมไปใส่เบ็ดเนี่ยพี่น้อง น้ำมันมาแล้วครับ เออดีตัวมันมามือผมไปใส่เบ็ด ก็แม่นมามือผมใส่เบ็ดนี่เลยมุดเอาเบ็ดนะ โอ้มันขาดบ่นี่ครับผม มันบ่เย็บก็ มัดขึ้นมาเตลิดบ่อนขาดครับ ใหญ่ครับผม ตัวใหญ่ก็เอาครับ ปล่อยมันไปขึ้น มาเขาดูไรนี่ล่ะ ใหญ่ ใส่เบ็ดได้ไหม1 2 3 4 5ตัวครับ เดี๋ยวค่อยมาใส่ไหมครับผมใส่ไป4อันครับพี่น้อง โอ้โหครับ พ่อใส่เบ็ดงามๆครับไม่จะตัวงามๆเลยครับเนี่ย ใส่เป็นอีก2อันครับ ยกขึ้นต้องปิดดากมันนะครับ สูตรใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สูตรใหม่เด้อครับนี่ เขาซื้อแล้ว เนื้อหมูใส่เนาะ ข้าวครับ นี่เสียงกบ น้ำจุ้ม โอ้อันนี้มิตรรุ่น มีหอดปลาซิวครับ อันนี้มิตรรุ่นใส่เบ็ดพอดีเลย งุ้มไว้ก่อนพี่น้องมันสิออกรุ่นนี้มิตรรุ่นใส่เบ็ดเลยครับ อันนี้ โอ้หลุมนี้มิตรรุ่นใส่เบ็ดพอดีเลยพี่น้อง บางนี่4-5ตัว
ไปยัง
ซิว
เป็นร่อง ซิว
ซิว ซิวใหญ่พร้อมนะมาแต่ไส
โอ้ยก็ซิว นั่นนี่ล่ะซิว ใหญ่ซิวธรรมดาบ่ซิวอ่าว ซิวขาว
ว่าเป็นซิวอ่าวอยู่ห้วยนะมื้อนั้นใส่เบ็ดเป็นตัวใหญ่บัก2 นิ้ว
ซิวอ่าว2 เส้น 5แล้วครับ
มีแต่ตัวอ้วนๆไข่ๆ
2 เส้น 5แล้ว มันก็หลายอันอยู่ตัวคือว่า มีจักอัน
เสียน
โอ้ยเสียนมันเข้า เสียนบ่ได้20ตัว
ครับ
อย่าเชื่อ
เสียน ก็ถูก
อันตัวน้อยเขามันบ่ใครกัดดอก คันตัวใหญ่เขามันกัดแท้ ซุ่มบักกำปง
อันนี้พอดี อันนี้พอดีกับอันนี้เลย พอดีกับใส่เบ็ดเลยตัวนี้ ว่าส่วนยากเว้ยแถวนี้ปาก โอ้อันนี้มีตัวเดียว
เบิด มันเบิดเลยวะ
โอ้ลูก ลูกประตูน้อยโคตรอันนี้ น้อยนี่
โอ้ทีมงาน ก่อสร้างเต็มรถอายะไผได้วะ แต่แม็กไปเฮ็ดนำเขาเจ้าอยู่บ่
บ่ละ
เอาเราเศร้าไปเฮ็ดงานแล้วบ่
เราเฮ็ดงานอยู่บ้าน
เราเฮ็ดกับผู้ใดตะเขียวบ่
แม่น เห็นไปน้ำเขาดิ ตัวงามเลยติ ร่างพอดีบ่คอใหญ่รุ่นกิโลเลย เนี่ยหมูหมดเลย สวย
นี่รถกิโล
ไผล่ะตัวนั้น
โอ้ยใส่งุ่มๆอยู่
นี่เดี๋ยววักโอ้ยเขามาหยัง เขามาหยังตัวนี้
เขากินหมูละทีละ
เอ้ย อันนี้มันกินหมูจนเบิดครับพี่น้อง ปลาดุกปลาดุกน้อย ปลาดุกตัวนี้น้อย นี่ครับแบบไม่ทับมัดถูใหม่ๆ ผมมาใส่ใหม่ๆว่านนี่เรียกๆได้ไม่ ได้ย่างหลายตัวได้พี่น้อง ได้เป็น10 20ตัวนะ นี่แต่รุ่นพอดีใส่เบ็ดเลยครับ นี่นะ นี่แต่พอดีใส่เบ็ดเลย แจ๋ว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  นี่ขาดปะ นี่มันหนีบขาดปะเบิ่งกัน อันนี้บ่ขาดครับผม นี่บ่ขาด ใส่หมูไว้ เดี๋ยวใส่ไว้อีกครับ เดี๋ยวค่อยมายามอีกครับผม นี่จึงหยิบดากมันก่อนครับ มันขาดบ่ล่ะ ยังลงขึ้นมาที่เห็นปองขาดอยู่ ปองน้อยๆเองดอกพี่น้องบ่น่ามีปัญหาหรอกครับอันนี้ <coughs> อย่างผมไปใส่นกบาด เอาอย่างบ่เห็น เอา แกะออกแล้วเอาไปใส่วะ นี่ก็ได้ นี่นางกระติกผมก็มีอย่างอยู่ โอ้เข็มปักเจ้าของเอาเข็มมานำ เอาไว้หยิบอันนี้ครับ มัด นี่เลย มัดเลยครับ ไปหาหมูสดๆมาใส่ใหม่ หยิบก้อนสองอัน เอากระดูกหมู ติดเนื้อนะครับใส่ เขา มองเลยมีปูหลายๆเนี่ยใส่เลยพี่น้องมันเหลียครับเขาดีพร้อม ปูใหญ่ก็ได้กินปูน้อยก็ได้ นี่ครับกระดูกหมู ใส่ลงไปเลยพี่น้อง ใส่เลยครับมันข้าวๆเลย สองอันพุ่นไปเอาอันไม้มาใส่ครับผม อันนี้เจ้าเทียงมายามนี้ครับผม น้ำน้อยๆคอนๆที่เขาดีนะครับ นี่เลยตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ตัวครับ13ตัวพี่น้อง อยู่พุ่นก็อีก ใส่ไปเมื่อวานเนี่ยหลายตัวหนีบกันตาย2ตัวตัวงามแมวเสียดาย ครับผมบวกน้ำข้างทางครับ หลุมนี้มันมีปูหลายครับพี่น้อง มันสอนสู้ปี มันต้องสอนยากมันที่นี่